สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านนะคะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ นุ่มนะคะ จะพามาดูมาชมนะคะ ผ้าไทยลายดอกพิกุล ผ้าไทยลายดอกพิกุลคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบแบบว่าสัมผัสเนื้อผ้าแบบว่านุ่มๆลื่นๆนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะผ้ารุ่นนี้ได้เลยคุณลูกค้าค่ะราคาผืนละ 690 บาทค่ะ รวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษต้อนรับเทศกาลสงกรานต์คุณลูกค้าคะนุ่มก็มีผ้าถุงสวยๆนะคะ ผ้าถุงผ้าไทยค่ะ ผ้าถุงลายดอกไม้นะคะ เป็นผ้าคัตตอนพิมพ์ลายค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ แล้วก็เย็บถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แถมให้ฟรี 1 ชิ้นด้วยคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะ สั่งซื้อนะคะ ผ้าไทยผ้าทอนะคะ ไม่ว่าจะลายอะไรนะคะ ที่ราคา 690 บาท หรือว่านะคะจะเป็นผ้าทอขิดนะคะ คุณลูกค้าค่ะผ้ามัดหมี่ทอสลับขิดที่ราคาผืนละ 790 บาท ก็ได้รับโปรโมชั่นนี้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โปรโมชั่นแถมผ้าถุงเย็บแล้วแบบนี้นะคะจะถึงแค่วันที่ 15 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจบอกว่าโอ๊ยอยากซื้ออยู่พอดีเลยใช่ไหมนะคะเล็งไว้นานแล้ววันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาตัดสินใจโทรเข้ามาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รออยู่นะคะ คุณลูกค้าคะบริการเพิ่มเติม คุณลูกค้าขามีบริการเสริมเพิ่มเติมกดติดตามหรือยังขั้นตอนแรกกดติดตามก่อนค่ะ กดติดตามกด Subscribe ค่ะ กดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยค่ะ กดติดตามเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะกดติดตามเรียบร้อยแล้วเนาะคุณลูกค้าคะรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะ จัดส่งฟรีนะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม จังหวัดท่องเที่ยวพิเศษไม่ได้บวกเพิ่มค่ะ รวมไปถึงคุณลูกค้าขาเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ รวมไปถึงคุณลูกค้าคะรูปแบบนี้ผ้ารุ่นนี้นะคะ เราสามารถนะคะเย็บตรงค่ะ เย็บตรงนะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวบริการให้ มีบริการให้ฟรีนะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวเย็บตรงให้นะจ๊ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวนุ่มจะเย็บตรงให้ คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปใส่ได้เลย คุณลูกค้านะคะจะได้นำผ้าผืนนี้ไปสวมไปใส่ได้เลย คุณลูกค้าขาก็จะเย็บถุงให้เนาะเย็บตรงนะคะ ลักษณะงานออกมาก็จะเป็นถุงนะคะ คุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถนำไปสวมใส่ได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าขานำไปใส่ได้เลยนะว่าง่ายๆนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าพี่นะจะซื้อนะคะ ไปตัดผ้าถุง พี่อยากจะซื้อไปตัดกระโปรงแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าก็ สั่งซื้อได้เลย 690 บาทค่ะ 690 บาท คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รออยู่นะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้ค่ะ สีชมพูค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าสีชมพูกลีบบัวค่ะ ผืนนี้สีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้าค่ะเนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมมากๆ เนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ มัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ คุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องสองตะกอผืนนี้สีชมพูกะปิผืนนี้สีชมพูกะปิสวยคลาสสิกมากๆนะคะ คุณลูกค้าคะสวยเนาะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะ หรือว่าจะให้นุ่มตัดให้คะ ให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้นุ่มตัดเป็นกระโปรงให้ไหม 1,290 บาทค่ะ ค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ 1,290 บาทนะคะ วันนี้สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งตัดผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทย นุ่มก็มีกระเป๋าสวยๆ กระเป๋าหนัง PU ใบนี้สีขาว แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วย ยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปนะคะ รวมไปถึงนะคะ ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ให้นุ่มตัดให้ ขอบพระคุณค่ะ สวยเนาะสีชมพูกลีบบัวค่ะผืนนี้สีชมพูกลีบบัวค่ะ ขอบพระคุณนะ สั่งซื้อวันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะ นี่แหละนุ่มก็จะมีผ้าถุงนะคะ สวยๆ แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วย ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์คุณลูกค้าคะกับโปรนี้เลยนะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ จะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line นะ สแกนที่ QR Code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ ชื่นชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนบอกได้เลย คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะ แล้วก็มีอีก 4 เฉดสีค่ะ วันนี้ค่ะ เรามีให้ชมให้ช็อปนะคะ เพิ่มเติมนะคะอีก 4 เฉดสีค่ะ สีฟ้าราชินีค่ะ สีเหลืองค่ะ สีชมพูนูดค่ะ สีเทาอมฟ้าค่ะ คุณลูกค้าขายินดีมากๆนะคะ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนเลือกชมเลือกช็อปได้เลย คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆค่ะ